โอ้โห ช่วงนี้แก๊สไฟเออร์ พ่นออกมาแบบสุดๆเลยนะครับ ท่อถึงกับแดงเลยนะครับ สังเกตไหมครับ ท่อท่อนที่สอง เห็นไหมครับ เลยจากปล่องอันนี้ไปแดง แดงเป็นไฟเลยนะครับ สุดยอดครับ เป็นไม้ยางนะครับ ตัดทิ้งไว้ 1 ปีนะครับ ก็จุดอยู่แค่ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ คือไม้มันแห้ง แห้งจัด ปลวกเจาะอีกต่างหาก จุดประมาณเกือบชั่วโมงครับ 40 กว่านาทีประมาณนี้ แล้วติดช่วงตอน 6 โมงครับ ตอนนี้ก็ 2 ทุ่ม ติดตอน 6 โมง 7 โมง 8 โมงก็ตอนนี้ติดมาแล้ว 2 ชั่วโมงนะครับ ยังไม่มีทีท่าว่าจะดับ แต่ก็ยังเริ่มได้ยินเสียงกระพือนะครับ แก๊สเริ่มอ่อนแล้วนะครับ แรงมากครับ ดูท่อนี่ครับ แดงเลยนะครับ เสียวมันจะไหม้หลังคาผมหรือเปล่า มันแดงมาก แดงน่ากลัวจริงๆเลย โอ้โห <coughs> เป็นหลังคา กระพือครับ เดี๋ยวจะปรับใหม่ครับ สงสัยใกล้แล้วครับ แก๊สเริ่มหมด ก็คงจะค่อยๆดับ ก็ครับ ต้องจูนปรับอากาศครับ นี่ครับ ตัวปรับอากาศของผม ถ้าอากาศเข้ามากมันจะกระพือครับ ไฟจะกระพือปึ๊บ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  ต้องใช้ตัวนี้ช่วยครับ คือถ้าคือจะออกนี่ได้ยินเสียงไหมครับ อากาศเข้ามากกระพือครับ ก็ต้องปิดไว้ครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ไม้แห้ง ตัดไว้ตั้งแต่ปีกายครับ ตั้งแต่ฝนที่แล้ว ยังไม่ถึงปีเลยครับ โรงถ่านเคาบอยเฒ่าครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวมาให้ดูใหม่ครับ